บาสรู้จัก Love at the First Sight ป่ะ มันคือรักแรกพบอะ ที่นักวิจัยเขาออกทฤษฎีแบบจริงจังเลยนะ แบบพอเจอกันก็ spark เลยอะ อืมแต่ก่อนอื่นนะแกต้องเชื่อในตัวละครที่เราให้ไปก่อน
แล้ว ไอ้ทฤษฎีรักแรกพบนี่มันคืออะไรอะ
คืองี้ ทฤษฎีรักแรกพบเนี่ยมันถูกทดลองด้วยทฤษฎีสะพานแขวน สมมุติให้อิดเนี่ยยืนอยู่บนสะพานแขวนที่มันไม่มั่นคง ลมพัดไปพัดมามันก็แกว่งไปแกว่งมาตามลมใช่ไหม ส่วนบาสเนี่ยยืนอยู่ บนสะพานที่มั่นคงลมพัดเท่าไหร่ก็ไม่แกว่ง อืม พวกแกสองคนคิดว่าใครที่สมองจะหลั่งสารความกลัวจนทำให้หัวใจเต้นแรง
อิด
ถูกต้อง แล้วพอนักวิจัยอ่ะเอาใครก็ได้อ่ะ มายืนอยู่ที่สะพานที่อิดยืนอยู่เนี่ย สมองอิดที่หลั่งสารความกลัวอยู่ใช่ไหม มันจะหลั่งสารความสุขหรือสารความรัก มาทำให้อิดเนี่ยรู้สึกปลอดภัย เชื่อใจ อืม แบบถ้าแกเจอใครแล้วหัวใจเต้นแรงอ่ะ นั่นแปลว่า แกโดนทฤษฎีสะพานแขวนเล่นงานอยู่ อืมเหมือนหนังเรื่องไททานิก โรมิโอจูเลียต แล้วก็ขวัญเรียม แล้วก็ A Star is Born อืม
อืม
get ปะ
เรา get นะ
ผมก็ยังมองว่ามัน คือความหลงมากกว่าความรักอยู่ดีอะ
อืม งั้นเดี๋ยวบาสเล่นคู่เรา ลองเล่นกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเล่นให้มึงดูเอง มึงยังไม่ get นี่ใช่ปะ
อันนี้เจมส์ผู้กำกับซีรีส์ใหม่ของเรา
คัด
ผมชื่ออิดนะครับ
บาสรู้จัก Love at the First Sight ป่ะ แบบถ้าแกเจอใครแล้วหัวใจเต้นแรงอ่ะนั่นแปลว่า แกโดนทฤษฎีรักแรกพบอ่ะเล่นงานอยู่
ผม ตื่นเต้นจนหัวใจมันหลั่งสารความรักออกมาเต็มไปหมดเลยอะ
ได้ดิ จะมาเสียเวลากับการที่จะรักใครสักคนทำไมอะ
กูกับเจมส์ รักกันนะ
ก็รักเธอ ไม่เป็นไรก็มารักเธอ